เห็นไหมลูก ในการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสแอนนาเฟส ใช้ เวลา น้อยอะไรลูก น้อยที่สุด โอเคนะ ตอนนี้คุณครูกำลังจะพูดถึงการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสเป้าหมายนะจากชุดโครโมโซม สอง เอ็น สุดท้ายก็ได้ สอง เอ็น เหมือนเดิม นะครับ แบ่งเพื่อการเจริญเติบโต แบ่งเพื่อแทนที่เซลล์ที่ตายไปแล้วนี่คือเป้าหมายของการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสนะครับ มีอะไรบ้างครับนี่อ่าทุกๆคนครับซันอ่า กอนแล้วก็พัตเตอร์เขียนไว้หน่อยลูกตรงที่อาจารย์อภัยไฮไลท์สีน้ำเงินตัวนี้ออกข้อสอบบ่อยครับกาดอกจันไว้เลยครับ ระยะไหนบ้างที่โครโมโซมมีสองโครมาติดอาจารย์อภัยเพิ่งสอนไประยะไหนบ้าง จี สอง โปรเฟสเมตาเฟสสามระยะนี้โครโมโซมมีสองโครมาติดและดูต่อลูกระยะไหนที่โครโมโซมมีหนึ่งโครมาติดครับ ระยะที่โครโมโซมมีหนึ่งโครมาติดคือแอนาเฟสเทโลเฟสและ จี หนึ่ง ทำไมเขาไม่รวมระยะ S จริงๆ S ก็ได้นะอันนี้นักเรียนจะเพิ่มระยะ S เข้าไปก็ได้เพราะ S มันมีการจำลอง ดี เอ็น เอ จากหนึ่งเส้นกลายเป็นกี่เส้นลูกสองเส้น ทุกคนขออธิบายอีกรอบนะอันนี้คือโครโมโซมของครูอภัย ตรงกลางนี้กูจะเรียกว่าเซนโตเมียร์นะครับอ่าขออนุญาตเขียนศัพท์หน่อยเซนโทรเมียร์ เซนโทรเมียร์คือตัวที่เชื่อมอยู่ตรงกลางสองเส้นนี้แหละครูอภัยจะเรียกว่ามันเป็น sister chromatid sister chromatid เห็นไหมมันติดกันนะมันมีสองอันเอาง่ายนักเรียนจำนี้ก็ได้ขาซ้ายของนักเรียนหนึ่งเรียกหนึ่งโครมาติดขาขวาของนักเรียนก็หนึ่งโครมาติดแล้วมันเชื่อมติดกันตรงสะดือใช่ไหมเราเรียกว่าอะไร หนึ่งโครโมโซมมีกี่โครมาติดครับสองโครมาติดจำระยะช่วยครูอภัยหน่อย นักเรียนลอกไว้ตรงไหนก็ได้ตีกรอบไว้ใหญ่ที่อาจารย์ใส่ดอกจันสามดอกจันระยะที่หนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติด ระยะที่หนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติดนักเรียนเขียนเลขหนึ่งตรงนี้ก็ได้อาจารย์อย่างนี้มันจะได้ชัดเจนนะหนึ่งโครโมโซมแล้วก็ข้างล่างก็เขียนด้วยหนึ่งโครโมโซมหนึ่งโครมาติดเห็นอาจารย์เขียนสีแดงไหม หนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติดได้แก่ระยะ จี สอง โปรเฟสเมตาเฟส ส่วนระยะหนึ่งโครโมโซมมีหนึ่งโครมาติดแอนาเฟสเทโลเฟสและ จี หนึ่ง นะครับ ระยะต่างๆนี่เริ่มเห็นศัพท์คำว่านี้หรือยังลูกเห็นศัพท์คำว่า cleavage furrow หรือยังอาจารย์อภัยเพิ่งสอนไป cleavage furrow คือตอนที่มันกำลังคอดเข้าลูกเห็นไหมมันกำลังคอดเข้าเพื่อที่ให้เซลล์หลุดออกจากกันนะครับ เมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสตอบครูที่อภัยซิได้กี่เซลล์เนี่ยลูกนี่รูปสุดท้ายเทโลเฟสนี้ได้กี่เซลล์ สองเซลล์มันกำลังจะ ได้สองเซลล์นะครับ <coughs> ได้สองเซลล์ โอเคนะอันนี้มันได้สองเซลล์นะครับเมื่อสิ้นสุดวันนี้ขอสอนแค่ไมโทซิสก่อนนะสรุปเน้นๆเลยนะลูกเห็นไหม ข้างล่างสีฟ้ากับสีน้ำตาลนะครับ หนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติดนะครับหนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติดคือระยะ จี สอง นะครับ หนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติดนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้นะเดี๋ยวจะพาไปทำข้อสอบอีกสักสองข้อนะครับเราก็จะจบสำหรับวันนี้เด็กๆ keyword นี้ใครไม่ทันอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับนักเรียนใช้วิธีนี้ก็ได้นะนักเรียนถ้านักเรียนจดไม่ทันนักเรียนไปปริ้นแล้วก็ติดใส่สมุดบันทึกนะครับอ่ะอาจารย์อภัยขอสรุปนะไมโตซิสแบ่งเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือเซลล์ร่างกายครับตอบเซลล์ร่างกายโอเคไหมลูกแบ่งเพื่อการเจริญเติบโตไม่ใช่สร้างเซลล์สืบพันธุ์แต่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์แบ่งแบบไมโทซิสเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์จะพบในเซลล์พืชลูกอ่ะโอเค เราไปดูสักหนึ่งข้อลูกวันนี้ข้อที่หนึ่งครับนี่มาตามที่ครูบอกข้อใดกล่าวถึงโครมาติดที่พบในระยะต่างๆอ่ะ มาช่วยหน่อยครับหนึ่งโครโมโครมาติดเนาะเราเอาจากภาพมาตอบเลยลูก อ่ะอาจารย์ขอตัด shortcut ตัวนี้ออกนะครับปึ๊บ อ่ะมาช่วยกันดูครับนี่ลูก อยู่ตรงนี้อ่ะเขียนลงไปเลยครับนี่เขียนตรงเหตุผลไว้อันแรกครับระยะ อะไรบ้างที่มีหนึ่งโครโมโซมเนี่ยอันนี้หนึ่งโครโมโซม มีสองโครมาติดนะครับหนึ่งโครโมโซม มีสองโครมาติดนะครับ หนึ่งโครโมโซม มีสองโครมาติดก็คือระยะที่อาจารย์อภัยเขียนต่อไประยะอะไรบ้างครับเราจะได้เขียนให้ดู แอนาเฟสเนี้ยโครโมโซมเด็กๆต้องเขียนเลขหนึ่งตรงข้างหน้าด้วยนะนี่คือหนึ่งโครโมโซมหนึ่งโครโมโซมหนึ่งโครโมโซมมีหนึ่งโครมาติดนะครับ อ่ะข้อนี้ได้ทฤษฎีแล้วได้หลักการจำแล้วนะครับ ถึงเวลาเรามาช่วยกันดูครับว่าจะตอบอะไรอ่ะพิจารณาครับจะได้กลับบ้านลูก ข้อใดกล่าวถึงโครมาติดทั้งที่พบในเซลล์ระยะต่างๆได้ถูกต้องอันนี้อาจารย์อภัยยังไม่สอนว่ามันเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ จี สอง มากกว่า จี หนึ่ง เอ๊ะ จี สอง มันมี G จริงไหมลูก จี สอง มากกว่า จี หนึ่ง เขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ ข้อใดถูกต้อง จี สอง มากกว่า จี หนึ่ง และ จี หนึ่ง มากกว่า anaphase จี หนึ่ง กับ anaphase เด็กๆอ่ะย้อนกลับไปดูหน่อย จี หนึ่ง กับ anaphase เท่ากันลูกเขียนให้ครูหน่อย จี หนึ่ง กับ anaphase นี้มีหนึ่งอะไรลูกหนึ่งโครมาติดเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่าโอเคเห็นไหมทฤษฎีนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะข้อ A ผิดลูก A ตอบไม่ได้ข้อถามข้อใดถูกต้อง ข้อสอง จี หนึ่ง จี หนึ่ง เท่ากับโปรเฟสไหมลูกอ่ะ การช่วยวิเคราะห์ตรงนี้หน่อยเท่าไหมดูตรงทฤษฎีข้างล่างลูกไม่เท่าใช่ไหม จี หนึ่ง ก็ไม่เท่าผิดเห็นไหมไม่ต้องไปอ่านโปรเฟสสองโปรเฟสสามอะไรลูกปวดหัว C ล่ะ เมตาเฟสไปดูให้อาจารย์อภัยหน่อย เมตาเฟสหนึ่ง มากกว่า จี ศูนย์ จี ศูนย์ คือระยะพักครับอันนี้ก็ผิดครับ จี ศูนย์ คือระยะพักเด็กๆเขียนไว้ครับ ระยะพัก อ่ะฟังดีๆนะเขาชอบถามว่าเซลล์ไหนที่มันอยู่ใน จี ศูนย์ ตลอดเวลา เซลล์นั้นคือเซลล์แก่เซลล์ที่แบ่งตัวไม่ได้อีกแล้วมันจะอยู่ในระยะพัก จี ศูนย์ มันจะมากกว่า ระยะแอนาเฟสได้ไงเพราะ จี ศูนย์ นี่มันคือระยะพักใช่ไหมมันไม่น่าจะจำลองใช่ไหมมันไม่น่าจะจำลองอาจารย์ถือว่า C ก็ผิดครับ มาดูดีครับข้อที่หนึ่ง น่าสนใจครับอ่ะไปดูข้อ E ก่อนเอาข้อ E ก่อน S มากกว่า จี สอง นะครับ S กับ จี สอง ครูอภัยเขียนให้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้นักเรียนเขียนให้หน่อยอันนี้เพิ่มระยะ S เข้าไปด้วยน่าจะเท่ากันเพราะระยะ S มันมีการจำลองด้วยใช่ไหม S phase เป็นระยะย่อยๆของอะไรอย่าลืมนะ ใครลืมแล้ว interphase เขียนอีกรอบ interphase แบ่งเป็นกี่ระยะย่อยๆลูกสามระยะย่อยๆคือ จี หนึ่ง gap phase S phase S มาจากว่า synthesis แล้วก็ G อะไรลูก จี สอง ระยะนี้เขาเรียกว่าเกิด ดี เอ็น เอ rep พีกูเขียนไม่จบนะเขียนต่อกันเลยนะ replication ลูกเขียนให้หน่อย S phase จะเกิดกระบวนการ ดี เอ็น เอ replication คือจำลอง ดี เอ็น เอ ภาษาไทยเรียกว่าจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับภาษาไทยเรียกว่าจำลอง ดี เอ็น เอ ข้อนี้ผิดตั้งแต่เกิดครับเห็นไหมมันบอกว่าส่วนใหญ่มันเท่ากันเนาะเหลือข้อไหนครับเห็นไหมเราไม่ได้หาข้อถูกแต่เราหาข้อผิดทำให้เราตอบข้อนี้ได้อ่ะข้อสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับ วิธีการอ่ะครูสอนแบบเด็กอนุบาลนะทุกคนครับอันนี้โครโมโซมเรียงตรงกลางใช่ไหม รูปนี้คือเรียงตรงกลางแต่เรียงสองแถวใช่ไหมครับ หลักการครูไม่สอนแบบนักวิชาการนะสอนแบบนักไสยศาสตร์ครับดูครับ ถ้าเรียงตรงกลางครูอภัยสอนคำว่าอะไรนะ เม็ดอะไรลูกเม็ดตักใช่ไหมข้อนี้ต้องเป็นเม็ด ตักอ่าแต่ว่าตอนนี้อ๋ออันนี้กำลังมันกำลังแยกขอโทษลูกรูปนี้เรียงตรงกลางเฮ้ยมันกำลังดึงภาพนี้คือไม่ใช่มันเรียงตรงกลางขอโทษมันกำลังอะไร เขียนครับภาพนี้คือกำลังแยก กำลังแยกออกจากกันแต่เห็นไหมลูกเกิดอะไรขึ้นอ้าวทำไมมันเป็นหมาด่างลูก นี่ไอ้สีดำมีสีขาวอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม ถ้ามีดำและขาวอย่างนี้คือมันผ่านระยะอะไรมาแล้วมันผ่านกระบวนการ crossing over มาลูก crossing over นี้เกิดในระยะอะไรเดี๋ยวอาจารย์ไปสอนอีกทีหลังเกิดใน prophase one ครับของไมโอซิสเนาะ ทีนี้นักเรียนต้องมาหาเรียงกี่แถวครับดึงกันออกจากกี่แถวตัวนี้เขาเรียกว่า homologous chromosome แยก homologous chromosome อ่ะคิดย้อนกลับก็ได้กันครับก่อนที่มันจะแยกออกนี้มันเรียงกันกี่แถวกูถามหน่อยก่อนที่มันจะแยกออกนี้มันเรียงกันกี่แถวก่อนหน้านี้ สองแถวใช่ไหมครับ ถ้าเห็นเลขสอง แต่ก่อนมันมาชิดกันอย่างนี้สองแถวถ้าหนูเห็นสองแถวให้หนูคิดถึงเลขหนึ่งจำไว้นะลูกนะคิดแค่นี้โอเคไหมแต่ถ้าแบบนี้ล่ะลูกเอาอย่างนี้